รอยสิวที่เป็นตรงนี้เมื่อสามวันสี่วันที่แล้วคือใกล้หายแล้วนะฮะกับการที่ทาแค่ ออร่ามีเซรั่ม Triple Rose Concentrate ตัวนี้ อยากจะบอกว่าแบบอันดับแรกคือสิวยุบไปแล้วยุบไปเลย แล้วก็เหลือรอยไว้ตรงนี้ อ่าฮะ คือ เนื้อเซรั่มเนี่ยมันดีจริงๆ แล้วมันก็ปลอดภัยจริงๆ เพราะว่าของเราเนี่ยมีใบรับรองนะฮะ มีใบ certificate เนี่ยเยอะมากเป็นสิบกว่าใบเลย เพื่อที่จะรับรองต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสารสกัด ว่าสารสกัดของเราเนี่ยเป็นออร์แกนิกแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สารสกัดเนี่ยมีการประกวดรางวัลชนะเลิศนะฮะ ไม่ได้พูดลอยๆนะ อยากจะบอกว่ามันมีเครื่องการันตียืนยันที่อยู่หน้ากล่องเลย อ่ะ อยากให้ดู นี่ ติดไว้ที่ข้างกล่องเลย อันนี้คือการันตียืนยันนะฮะว่าสารสกัดเนี่ยประกวดแล้วได้รางวัลชนะเลิศในเรื่องของสารสกัด ทีนี้ ความ ปลอดภัยของเซรั่มของเราอีกอย่างหนึ่งก็คือ ฟรีหกนะคะ ก็คือไม่มีพาราเบน อ่ะ อันดับแรกเลยหก free from ไม่มีไม่มีพาราเบน ไม่มีแอลกอฮอล์ ไม่มี เอส แอล เอส ไม่มีพาบ้า ไม่มี oil แล้วก็ไม่มีซิลิโคนนะฮะ ในเซรั่มของเรา อยากจะบอกว่าปลอดภัยจริงๆ ไม่มีสารอันตราย พูดง่ายๆ ไม่มีสารอันตรายเลยแม้แต่นิดเดียวนะฮะ ก็เซรั่มออร่ามีตัวนี้ อยากจะบอกว่าทาเป็นประจำทุกวันหลังล้างหน้า ทาสองรอบก็ได้นะคะ แห้งแล้วรอบหนึ่ง แล้วก็มาทาอีกรอบหนึ่ง ก็จะแห้ง ให้มันแห้งอีกรอบหนึ่ง คืนแรกเนี่ยสัมผัสได้เลยว่าผิวหน้าเราอ่ะ ฟูขึ้นแน่นอน ใช้เองใช้จริงนะฮะ ขาย ขายด้วยใช้ด้วย ก่อนที่จะขายก็คือใช้ก่อนนะฮะ อ่ะ ถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถสั่งซื้อได้เลย ตรงเนี้ยมันจะมีริ้วรอยนะ ก่อนหน้านี้คือตึงมาก คือมันฟูขึ้นเนี่ย เนื้อเซรั่มไม่เหนียวเหนอะหนะนะฮะ ใครที่หน้ามันผิวแห้งผิวแพ้ง่ายใช้ได้หมด เพราะว่าเนื้อ texture ของเซรั่มอ่ะมันไม่ใช่เนื้อที่หนา อ่ะฮะ พอทาลงไปปุ๊บมันจะซึมเข้าผิวได้ดีเลย ฝากไว้ด้วยจ้า